มันก็คงจะพูดได้เต็มปากเกือบจะ 100% แล้วล่ะครับว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นได้ทิ้งโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของพวกเขาในฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับมีศึกดาร์บี้แมตช์เจอกับอริร่วมเมืองอย่าง everton ครับลิเวอร์พูลต้องไปเยือนที่กูดิสันพาร์ค ลิเวอร์พูลต้องการ3แต้มนะครับเพื่อที่จะอยู่ในเส้นทางในการลุ้นแชมป์ต่อไปส่วน everton ก็ต้องการ3แต้มเช่นเดียวกันแต่พวกเขาต้องการเพื่อที่จะอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ลิเวอร์พูลยังมีปัญหาเหมือนเดิมครับตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนมันจะจบฤดูกาลอยู่แล้วเนี่ยก็คือสมาธิในการเล่นเกมรับนะครับพวกเขาปล่อยให้คู่แข่งเนี่ยออกนำไปก่อนนะครับแต่โชคดีที่หลายๆแมตช์เนี่ยกลับมาได้นะครับเมื่อวานก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ลิเวอร์พูลปล่อยให้ everton ขึ้นนำไปก่อนนะครับจากการยิงของเบรนท์เวดซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องการประตูตีเสมอนะครับพยายามทำเกมบุก ใส่กับ everton นะครับ มีจังหวะที่นูนเยส ศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลนะครับได้บอลแล้วก็ ยิงเต็มข้อครับตามสไตล์ของเขาครับแต่การยิงเนี่ยก็คือเหมือนเดิมคือไม่ได้เลือกมุมอะไรเลยครับซ้ายกับขวาไม่เลือกนะฮะซัดเข้าไปตรงตัวพิกฟอร์ดครับสิ่งที่มันดูดีที่สุดในจังหวะนั้นก็คือการไปเพิ่มสถิติการเซฟให้กับพิกฟอร์ดแหละครับ นูนเยสมีจังหวะที่ได้บอลสวยๆนะครับเทรนต์เนี่ยจ่ายมาเนี่ย ใครเห็นก็รู้ว่ามันไม่น่ายากอ่ะบอลตรงตัวนะครับจับวืดซะอีกจับบอลไม่ดีนะครับนูนเยสบางจังหวะได้บอลอ้าวจับซะสวยเลยนะครับล็อกหลบก็สวยไปลื่น โอ้โหนูนเยสนี่ ก็ หนักนะครับเหนื่อยนะครับถ้านูนเยสยังจบสกอร์ได้ไม่เฉียบคมแบบนี้นะครับ ลิเวอร์พูลก็จะลำบากนะครับในฤดูกาลหน้าถ้ายังใช้งานนูนเยสอยู่เนี่ยนะครับนูนเยสอาจจะต้องเร่งฟอร์มหน่อยนะครับในการทำประตูนะครับ เป็นศูนย์หน้าและทำประตูไม่ได้เนี่ย ทีมมันก็จะลำบากนะครับต้องไปพึ่งกองกลางหรือกองหลังนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับดีอาร์ตเนี่ยสำหรับผมนะดีอาร์ตเนี่ยแนวรุกเมื่อวานเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเขาก็เล่นตามสไตล์ของเขาในการลากเลื้อยกินตัวนะครับสร้างปัญหากับคู่แข่งได้นะครับ แล้วก็มีจังหวะที่ได้ล็อกเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ปั่นไซด์ด้วยเท้าขวานะครับแต่บอลก็ไปชนเสานะครับแล้วก็มันก็ไม่เป็นประตูนะครับก็สำหรับผมอะดีอาร์ตเนี่ยเมื่อวานเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตัดมาที่ฝั่งขวาครับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับโอ้โหฟอร์มตกอย่างน่าใจหายครับ ซาร่า ทำอะไรไม่ได้เลยมาหลายแมตช์แล้วนะครับไอ้จังหวะครองบอลเหนียวเหนียว ก็ทำไม่ได้ครับไอ้จังหวะลูกที่มันเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยก็คือการได้บอลทางริมเส้นเนี่ยแล้วตัดเข้าใน แล้วปั่นไซด์ขาซ้ายสวยๆเนี่ยก็ไม่มีนะครับ เมื่อวานซาร่าเนี่ยเอาชนะกองหลังของ everton ไม่ได้เลยนะครับคือแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยมีจังหวะยิงก็ยิงข้ามคานนะครับความเฉียบคมก็ลดหายลงไปเยอะนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องปรับแล้วนะครับ จะทำยังไงครับกับฤดูกาลหน้านะครับถ้าโมซาร่ายังมีฟอร์มแบบนี้อยู่นะครับ เมื่อวานนี้ครับลิเวอร์พูลกองกลางเนี่ย ก็เลือกใช้เป็นโซโบสไลเคอร์ติสโจแล้วก็อเล็กซิสแม็คคลิสเตอร์นะครับโซโบสไลเนี่ยดูเหมือนว่าตั้งแต่ บาดเจ็บไปเนี่ยแล้วกลับมาเนี่ยนะครับเขาก็ยังดูเหมือนจะหาฟอร์มเก่งเขาไม่เจอเลยนะครับมีจังหวะเสียบอลให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับในการ สร้างเกมรุกก็ไม่มีให้เห็นนะครับ ก็โอ้โหหนักเลยครับลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับเคอร์ติสโจน อันนี้ถือว่าเป็น the หมุนแห่งแอนฟิลด์เลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นร่างที่เขาไปอัปเดตเฟิร์มแวร์มาแล้วนะ อัปเดตมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้หมุนหนักกว่านี้นะครับต่างจากแอนโทนีคือแอนโทนีเขาไม่หมุนริมธงริมเส้นนะฮะมุมธงอะ แต่คือที่โจนหมุนแม่งกลางสนามเลยครับ นี่ถือว่าอัปเดตแล้วนะครับ แต่คือที่โจนเนี่ยเป็นกองกลางคนหนึ่งที่ผมนึกไม่ออกว่าสไตล์การเล่นของเขาคืออะไรจุดเด่นคืออะไรผมก็นึกไม่ออกครับ เกมรับดีวางบอลแม่นจ่าย killer pass คมๆ หรือเป็น box to box อะไรผมนึกไม่ออกครับ แล้วก็มันก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วครับก็คือเอาตรงคือสร้างประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะครับคือที่โจน แต่โชคดีคือ เยอร์เกนคล็อปน่าจะชอบครับแล้วก็ให้โอกาสเขาค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็เนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับกองกลางที่ดูน่าจะโอเคที่สุดก็คือแม็คคาลิสเตอร์แหละครับเมื่อวานนะครับก็ดู ค่อนข้างที่จะโอเคหน่อยถ้าเทียบกับอีก2คนนะครับแต่ก็ ไม่ได้มีผลงานที่มันโดดเด่นอะไรขึ้นมานะครับมันก็อาจจะเป็นเพราะฟอร์มของทีมด้วยนะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กนะครับลิเวอร์พูลเลือกใช้โคนาเต้กับฟานไดเมื่อวานก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนอกเสียจากจังหวะเดียวของโคนาเต้นะครับที่สกัดบอล แล้วก็ไปเข้าทางของเบนเวตแล้วก็นั่นนะนำไปสู่การเสียประตูแรกของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายโรเบิร์ตสันเนี่ยโอ้โห เมื่อวานก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเติมเกมรุกได้ก็จริงแต่ว่าเปิดนะครับเข้าเป้าน้อยมากเลย ถือว่าหรือว่าเข้าเป้าไปก็มันก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับคู่แข่งนะครับ แล้วก็มีจังหวะที่เขาได้บอลในกรอบเขตโทษด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะยิงแหละ ท่าเหมือนจะไซก้อยนะฮะแต่ท้ายสุดก็ว่าวครับวืดบอลออกหลังไปน่าเสียดายนะครับ อีกฟากฝั่งหนึ่งก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับก็คนนี้ถือว่าโอเคเวลาที่เขาเล่นเกมรุกเนี่ยนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะหุบเทรนต์เข้ามาด้านในตรงกลางนะครับเป็นกองกลางคนหนึ่ง การเปิดบอลในแนวลึกนะครับเทรนต์ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับมีจังหวะจ่ายบอลสวยๆอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับในการเล่นเกมรุกของเทรนต์นะครับเขามีเซนส์บอลในการเล่นเกมรุกค่อนข้างดีเลยนะแต่ว่าปัญหาของเทรนต์ก็เป็นเรื่องของเกมรับครับเราจะเห็นได้จากจังหวะที่ everton ได้ประตูที่2นะครับเตะมุมเข้ามาเนี่ยคาเวิร์ดเลวินเนี่ยกระโดดมงแบบคนเดียวโดดๆเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเราไปดูภาพช้าเราจะเห็นว่าคนประกบเนี่ยจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน แต่เทรนต์เนี่ย สิ่งที่เห็นก็คือเขาตามวิ่งตามหลังคาเวิร์ดเลวินไปครับแล้วก็ไม่ได้กระโดดคู่ไปกับคาเวิร์ดเลวินนะครับอย่างน้อยเนี่ย ถ้ากองหลังเนี่ย ยืนติดกับศูนย์หน้าฝั่งตรงข้ามแล้วก็ เบียดหน่อยหรือกระโดดขึ้นไปกับเขาโอเคตัวเล็กกว่าอะไรก็ว่ากันไปแต่อย่างน้อยถ้ากระโดดเนี่ย มันก็ยังสร้างความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังปั่นป่วนได้อะครับไม่ได้ให้กองหน้าเนี่ยมันเล่นง่ายๆนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นคือคาเวิร์ดเลวินโดดคนเดียวโดดๆเลย ขึ้นมาหม่งแบบง่ายๆไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราเห็นก็คือฟันไดจะโกรธมากในจังหวะนั้นนะครับก็ โอ้โหเป็นเกมรับที่ไม่ดีเลยนะครับเทรนต์เนี่ยอาจจะต้อง ถ้าเขาปรับในเรื่องของการเล่นเกมรับให้มันเหนียวแน่นมากขึ้นกว่านี้โหเทนนี่จะค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ แต่มันก็ยังไม่ใช่ครับฤดูกาลนี้ครับอลิซอนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เมื่อวานเนี่ย ถ้าจะถามก็คือก็โอเคครับอยู่ในฟอร์มที่ใช้ได้เลยนะครับอลิซอนไม่ได้มีจังหวะ ผิดพลาดอะไรนะครับ และเนี่ยแหละครับลิเวอร์พูลก็พยายามเร่งเครื่องที่จะเอาประตูตีเสมอให้ได้นะครับ แต่ก็ทำไม่ได้เยนเขาพยายามแก้เกมนะครับ ก็ส่ง เอนโดลงมา ส่ง คอนซ่าลงมานะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นเอเลียสนะครับซึ่งก็งงเหมือนกันนะครับว่า อยากจะได้ประตูตีเสมอแต่ส่งกลางรับอย่างเอนโดลงมาแต่เราก็พยายามทำความเข้าใจว่าโอเคส่งเอนโดลงมานั่นหมายความว่าเขาอาจจะให้แม็คลิสเตอร์เนี่ยขยับสูงขึ้นไปเล่นเกมรุกเต็มตัวครับโดยที่ไม่ต้องพะวงในเกมรับ แต่เอนโดลงมาก็สร้างงานเลยครับผมโอ้โหไปเสียบอลตรงแถวหน้าปากประตูตัวเองเกือบจะเสียประตูนะครับเอนโดนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มร่วงลงมาอย่างน่าใจหายนะครับเขาจ่ายบอล เสียบ่อยนะครับในแดนของตัวเองนะครับซึ่งมันอันตรายมากในการเสียประตูนะครับเอเลียสเนี่ยลงมาก็พยายามที่จะสร้างสรรค์เกมรุกนะครับ แต่ด้วยความกดดันเวลาก็เหลือน้อยลงนะครับเอเลียสก็เปิดบอลไม่เข้าเป้าเลยนะครับเปิดไปนี่ก็เสียบอลซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วท้ายที่สุดครับลิเวอร์พูลก็ ทำอะไร everton ไม่ได้ครับกลายเป็น everton นั้นเก็บชัยชนะไปได้นะครับ3แต้มไม่เป็นของ everton นะครับซึ่ง4แชมป์ที่แฟนๆลิเวอร์พูลลุ้นมาตลอดฤดูกาลนี้ก็ท้ายสุดก็เหลือเพียงแค่คาราบาวคัพนะครับ แชมป์อื่นก็คงต้องปล่อยไปนะครับก็อย่างน้อยครับได้ถ้วยก็ดีกว่าไม่ได้นะครับแล้วก็คงจะต้องพูดประโยคเดิมๆนะครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลว่า ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ